ทุกข์ ทุกข์หรือทุกขัง เป็นหลักธรรมสำคัญในศาสนาพุทธ แปลว่าทนอยู่ในสภาพเดิมได้ยาก โดยทั่วไปหมายถึงสังขารทั้งปวง อันได้แก่ขันธ์ห้าซึ่งเป็นที่ตั้งของกองทุกข์ ในทางพระพุทธศาสนา การกำหนดทุกข์ถือเป็นกิจในอริยสัจสี่ที่ชาวพุทธต้องทำเพื่อละและปล่อยวาง ในลำดับต่อไปในกิจทั้งสี่ในอริยสัจอันได้แก่รู้ทุกข์เพื่อค้นหาสาเหตุในการดับทุกข์ สมุทัยแล้วจึงตั้งจุดมุ่งหมายในการดับทุกข์ นิโรธและดำเนินตามเส้นทางสู่ความดับทุกข์มรรคคือสละและปล่อยวาง ไม่ยึดติดในใจด้วยอำนาจกิเลส ทุกข์จัดเป็นหนึ่งในชื่อเรียกที่เป็นไวยพจน์ของขันธ์ซึ่งถูกใช้เป็นอย่างมากในพระไตรปิฎก ทุกข์ในอริยสัจทุกข์ถือเป็นความจริงอันประเสริฐข้อที่หนึ่งในอริยสัจสี่จึงเรียกว่าทุกขสัจมี11อย่างได้แก่ 1. ชาติหมายถึง ความเกิดความบังเกิด ความหยั่งลงเกิดเกิดจำเพาะ ความปรากฏแห่งขันธ์ความได้อายตนะครบ ในหมู่สัตว์นั้นๆของเหล่าสัตว์นั้นๆ 2. ชราหมายถึงความแก่ภาวะของความแก่ ฟันหลุดผมหงอกหนังย่นเป็นเกลียว ความเสื่อมแห่งอายุความแก่ง่อมแห่งอินทรีย์ ในหมู่สัตว์นั้นๆของเหล่าสัตว์นั้นๆ 3. มรณะหมายถึงความเคลื่อน ภาวะของความเคลื่อนความแตกทำลาย ความหายไปมฤตยู ความตาย ความทำการและความทำลายแห่งขันธ์ ความทอดทิ้งซากศพไว้ ความขาดแห่งชีวิตอินทรีย์ จากหมู่สัตว์นั้นๆของเหล่าสัตว์นั้นๆ 4. โศกหมายถึงความแห้งใจ กิริยาที่แห้งใจภาวะแห่งบุคคลผู้แห้งใจ ความผากณภายใน ความแห้งผากณภายใน ของบุคคลผู้ประกอบด้วย ความพิบัติอย่างใดอย่างหนึ่ง ผู้ถูกทำคือทุกอย่างใดอย่างหนึ่งกระทบแล้ว 5. ปริเทวะหมายถึงความคร่ำครวญ ความร่ำไรรำพันกิริยาที่คร่ำครวญ กิริยาที่ร่ำไรรำพันภาวะของบุคคลผู้คร่ำครวญ ภาวะของบุคคลผู้ร่ำไรรำพัน ของบุคคลผู้ประกอบด้วย ความพิบัติอย่างใดอย่างหนึ่ง ผู้ถูกทำคือทุกข์อย่างใดอย่างหนึ่งกระทบแล้ว 6. ทุกข์กายหมายถึงความลำบากทางกาย ความไม่สำราญทางกาย ความเสวยอารมณ์ อันไม่ดีที่เป็นทุกข์เกิดแต่กายสัมผัส 7. โทมนัสหมายถึงความทุกข์ทางจิต ความไม่สำราญทางจิต ความเสวยอารมณ์อันไม่ดี ที่เป็นทุกข์เกิดแต่ มโนสัมผัส สัมผัสทางใจนึกคิดขึ้นมา 8. อุปายาสหมายถึงความแค้น ความคับแค้น ภาวะของบุคคลผู้แค้น ภาวะของบุคคลผู้คับแค้น ของบุคคล ผู้ประกอบด้วยความพิบัติ อย่างใดอย่างหนึ่ง ผู้ถูกทำคือทุกข์ อย่างใดอย่างหนึ่งกระทบแล้ว 9. ความประจวบกับสิ่งไม่เป็นที่รักหมายถึงความประสบ ความพรั่งพร้อม ความร่วมความระคน ด้วยรูป เสียง กลิ่น รส โผฏฐัพพะ ความรู้สึกทางกาย อันไม่น่าปรารถนา ไม่น่าใคร่ไม่น่าพอใจหรือด้วย บุคคลผู้ปรารถนาสิ่งที่ไม่เป็นประโยชน์ ปรารถนาสิ่งที่ไม่เกื้อกูล ปรารถนาความไม่ผาสุก ปรารถนาความไม่เกษมจากโยคะกิเลส ซึ่งมีแก่ผู้นั้น 10 ความพลัดพรากจากสิ่งที่รักหมายถึงความไม่ประสบ ความไม่พรั่งพร้อมความไม่ร่วม ความไม่รักคนด้วยรูป เสียง กลิ่น รส โผฏฐัพพะ อันน่าปรารถนา น่าใคร่น่าพอใจ หรือด้วยบุคคลผู้ปรารถนาประโยชน์ ปรารถนาสิ่งที่เกื้อกูล ปรารถนาความผาสุก ปรารถนาความเกษมจากโยคะ คือมารดา บิดา พี่ชาย น้องชาย พี่หญิง น้องหญิงมิตร อมาตย์หรือญาติสาโลหิตซึ่งมีแก่ผู้นั้น 11 ปรารถนาสิ่งใดไม่ได้สิ่งนั้น หมายถึงความปรารถนาย่อมบังเกิดแก่ สัตว์ผู้มีความเกิดเป็นธรรมดา สัตว์ผู้มีความแก่เป็นธรรมดา สัตว์ผู้มีความเจ็บเป็นธรรมดา สัตว์ผู้มีความตายเป็นธรรมดา สัตว์ผู้มีโสปริเทวทุกข์โทมนัสอุปายาสเป็นธรรมดา อย่างนี้ว่าโอหนอ ขอเราไม่พึงมีความเกิดเป็นธรรมดา ขอความเกิดอย่ามีมาถึงเราเลย ขอเราไม่พึงมีความแก่เป็นธรรมดา ขอความแก่อย่ามีมาถึงเราเลย ขอเราไม่พึงมีความเจ็บเป็นธรรมดา ขอความเจ็บอย่ามีมาถึงเราเลย ขอเราไม่พึงมีความตายเป็นธรรมดา ขอความตายอย่ามีมาถึงเราเลย ขอเราไม่พึงมีโสปริเทวทุกข์โทมนัสอุปายาสเป็นธรรมดา ขอโสปริเทวทุกข์โทมนัสอุปายาสอย่ามีมาถึงเราเลยสัตว์ไม่พึงได้สมความปรารถนา สรุปว่าอุปาทานขันธ์ห้าทั้งหมดนั่นเองที่เป็นทุกขสัจเป็นโทษเป็นภัยที่สุด ปกติแล้วเรามักเห็นว่า บางครั้งท่านใช้ความหมายของทุกข์ควบคู่ไปกับทุกขเวทนา จนทำให้เข้าใจกันว่า ทุกข์หมายถึงความทุกข์เจ็บปวดเป็นต้น แต่หากพิจารณาตามข้อความที่ยกมานี้ จะพบว่าใน 11 ข้อนี้มีถึง 6 ข้อเกินครึ่ง ที่ไม่ได้หมายถึงเพียงทุกขเวทนาเท่านั้น แต่หมายถึงขันธ์ทั้งหมด 6 ข้อนี้ ได้แก่ชาติ ชรา มรณะ ความประจวบกับสิ่งไม่เป็นที่รัก ความพลัดพรากจากสิ่งที่รัก ปรารถนาสิ่งใดไม่ได้สิ่งนั้น เมื่อว่ากันทั่วไปตามบูหารโลก ตามหลักวิชาการทางพระพุทธศาสนาแล้ว ในขณะที่เกิดปฏิสนธิขณะ และขณะที่ตายจุติขณะ ของสรรพสัตว์นั้น ไม่ว่าจะเกิดและตายอย่างพิสดารผาดโผนโจนทะยานเท่าใดก็ตาม แต่ช่วงเวลาไม่ถึงเสี้ยววินาทีที่จะเกิดและตายนั้น จะไม่มีใครเกิดและตายอย่างมีทุกขเวทนา และเมื่อว่าโดยปรมัตถ์ให้ละเอียดลงไป การเกิดขึ้นอุปาทานุขณะ ความแก่ทิตานุขณะ และความตายภังคานุขณะ ของขันธ์ก็ไม่ได้มีกับทุกเวทนาเท่านั้นด้วยแต่มีกับขันธ์ห้า แทบทั้งหมดส่วนความประจวบกับสิ่งไม่เป็นที่รัก ความพลัดพรากจากสิ่งที่รัก ปรารถนาสิ่งใดไม่ได้สิ่งนั้น นั้นเมื่อว่าโดยตรงแล้วตัณหาจะไม่มีทุกเวทนาเด็ดขาด และความประจวบความพลัดพรากนั้น ก็มีกับขันธ์ทั้งหมดส่วนความปรารถนาแล้ว ไม่ได้นั้นเมื่อว่าโดยตรงแล้ว ก็ไม่เกิดกับทุกเวทนาเช่นกัน และเมื่อกล่าวโดยรวมแล้วก็ยังจัดได้ว่ามีกับขันธ์ห้า ทั้งหมดด้วยเช่นกัน ฉะนั้นทุกข์จึงไม่ใช่แต่เพียงทุกเวทนาเท่านั้น แต่หมายถึงขันธ์ห้าทั้งหมด ดังนั้นในพระสูตรทั่วไปเช่นจุลเวทลสูตรเป็นต้น รวมถึงอรรถกถาต่างๆเช่นอรรถกถาปัฏฐานสูตรเป็นต้น ท่านจึงได้อธิบายให้สุขเวทนา และอุเบกขาเวทนาว่าเป็นทุกข์ด้วย เพราะเป็นสิ่งที่แปรเปลี่ยนไปและเป็นสังขารธรรมเป็นต้นนั่นเอง นอกจากนี้ยังอาจแบ่งทุกข์ในอริยสัจสี่ได้เป็นสองกลุ่มคือ สภาวะทุกข์คือทุกข์ประจำทุกข์ที่มีอยู่ด้วยกันทุกคน ไม่มียกเว้นได้แก่ความเกิดความแก่ความตาย ปกิณณกทุกข์คือทุกข์จรทุกข์ที่จรมาเป็นครั้งคราว ได้แก่ความเศร้าโศกความพร่ำเพ้อรำพัน ความไม่สบายใจความน้อยใจ ความคับแค้นใจความประสบกับสิ่งที่ไม่ชอบ ความพลัดพรากจากสิ่งที่ชอบ ความผิดหวังไม่ได้ตามที่ต้องการ